พี่ตองก็โดนด้วย
ตองเขามี
ฟ้าต้องอยู่
โอเคป่ะห้าอีกรอบเดียว
ไหล่ซ้าย
ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แรกตั้งแต่โซโล่พี่เต้ยอ่ะ ห้าหกเจ็ด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยปวดเข่า
ไปป่ะ
ไม่ต้องเต้นเต็มนะพี่ตองเดี๋ยวเต็ม
เอาคิว
แค่จังหวะก่อน
ห้าเอาแค่ blocking ห้าหกให้รู้คิวห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลงแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโพสแปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด and หนึ่งสองที่สามสี่ and ห้าหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่หยุดห้าหก
จะไปเป็นดาว
ถูกไหมหยุดห้าถูกไหม
ใช่ใช่
หยุดห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาว โอเค five six seven eight หยุดห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาว โดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางเข้ามาโอเคพอพี่เต้ย ตรงไหนก็ได้พี่ เอาคิวให้คล่องเลย คิวไม่คล่องอ่ะ
ตรงไหน
ตรงไหนก็ได้เนี่ย
ไปซ้อมคิวก่อน
อ๋อ พวกเราใช่ไหม
ใช่
ซ้อมคิวก่อน
ฝั่งนี้มาครับ อ่ะเดิน พี่เบลเข้า
ตรงนั้น
นี่นี่นี่ย่าย่าย่า
ขอท่า pose เร็วขอท่า pose
ย่า
ดิเบลร้องจะมาเป็นดาวให้แล้วก็
แกขอใส่รองเท้าห้าวิได้ปะงั้นฉันดูให้เลยเพราะฉันคนแรก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ห้า
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝันเดินออกมาจะไปให้โยน
ทาง
เอาใหม่กับ พี่ถังโยนด้วยพี่ถังไม่ไม่ไม่อย่างนี้ โยนโยนด้วย
โอเค
ห้าอันนี้เป็น center นะ วิ่งมาให้ถึง ห้า จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจะ